สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพาเก็บ เมล็ดพันธุ์ชมจันทร์แน่ ชมจันทร์นี่สรรพคุณเขาดีนะอยากให้ทุกคนหามาปลูกนะจ๊ะ ชมจันทร์เนี่ย คือเขามีสรรพคุณแก้ร้อนในบำรุงเลือดป้องกันโรคโลหิตจาง ป้องกันโรคดีซ่านขับปัสสาวะ และบรรเทาฤทธิ์สีดวงทวารคือกินแล้วมันขับถ่ายไงเออ แล้วก็ส่วนเกสรเกสรของดอกชมจันทร์ เขาก็จะมีสรรพคุณช่วยบำรุงประสาทช่วยให้ผ่อนคลายทำให้สดชื่น และมีฤทธิ์เป็นยานอนหลับอ่อนๆจึงช่วยให้หลับสบาย ตัดยอดปักชำก็ติดง่ายนี่ไง ที่ตัดยอดปักชำเห็นไหมจ๊ะที่แตกยอดอ่อนๆมานี่คือติดติด ติดแล้ว นี่นะ นี่นะ ตัดยอดอ่ะตัดตัดงี้แหละเนี่ยตัดงี้แหละแล้วก็ทิ่มลงดินเลย อุ้ยนี่อย่างนี้ นี่นะแล้วก็จิ้มลงดิน จิ้มแบบนี้ไปเลยเอาข้อให้จมดิน มี เดี๋ยวเราก็ได้อีกหลายต้นแต่ทีนี้เพาะเมล็ดเนี่ยมันจะแข็งแรงอย่างต้นเนี้ยต้นเนี้ยเพาะเมล็ด นะเก็บเลย เก็บแล้วไปตากแดดพอดีเพิ่งเอ่อเราเพิ่งรดน้ำ แล้วก็มาเห็นไง เขาก็เปียกเพราะฉะนั้นต้องเอาไปตากแดดนะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะเป็นเชื้อรา นี้ ปลูกได้ต้องขยายเป็นอ่ะหลายคนยังไม่เคยเห็นเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ข้างในของพี่ชมจันทร์ นี่ เห็นไหม นี่คือเมล็ดพันธุ์ชมจันทร์นะจ๊ะ เอาไปหว่านโรยไว้เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวเขาก็งอกมาเอง ไปตากแดด กินอร่อยด้วยนะส่วนมากหลายคนเขาคือธาตุอ่อนๆนี่กินเยอะๆมันก็จะขับถ่ายอ่ะ เพราะฉะนั้นใครธาตุอ่อนก็พยายามอย่าออกจากบ้าน เบิงที่เบิงมีอีกปะ ไหนดูสิ นู่นน่ะ นู่นน่ะนกเขาคูจุก จุกกรูนกมันเฝ้าดูหาชูมัน เก็บแล้วนะเก็บแล้วนะ โทกงขอทำเสียงโอ้เดี๋ยวเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย ช่างน่ารำคาญนกอะไรใจนั้นใจข้า ร้องผิด ก็พี่ปักใจ ไฟรักรัก เจ้าใหญ่ไม่เห็นใจแม่ตา นกมันรักกันมันก็มีแต่จ้าจ้าไม่มีมารยาเสมือนรอยลิ้นคนพรำ ดวงใจ เอ่ยนกมันพี่เฉลย เอ่ยคำ ไม่มีใครร้องคู่ร้องเอง จะ มีต้องพูดซ้ำดวงใจ พี่เป็นเหมือนเช่นนกแก้วพี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว พูดจะแจ้เรื่อยไป นี่ นี่คือเมล็ดพันธุ์ชมจันทร์ถ้ายังไม่แก่นะ เอ่อถ้าเรา อยากจะให้เขาเป็นเมล็ด พันธุ์ก็อย่าเพิ่งเก็บไปกิน นะจ๊ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะแก่เฒ่าชรา เอามาฝังไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ เอามาฝังไว้ตรงนี้หน่อยจิไหนดูจิ อ่ะเออเอามากิ่งกิ่งไอ้นี่กิ่งเอ่อชบาเมเปิ้ลนะจ๊ะ มาฝังหน่อยฝังฝังไว้นะ ฝังไว้หน่อยนะ เดี๋ยวเกิดมาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึง กินดีมีประโยชน์ หามาปลูกกัน นี่เอาฝังไว้ก่อน ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็น เนี่ยมีให้เราเก็บกิน ตลอดเลยนะ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ชีวิตพวกเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนรักการปลูกก็ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ทำไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง ทำไป จนกว่าสภาพร่างกายเราจะทำไม่ไหวอ่ะเข้าใจปะ นี่ โอเค เดี๋ยวรอ รอให้มันแก่ๆอีก เนี่ยเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะจ๊ะ เมล็ดพันธุ์น่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ แกะออกมาแล้วก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็น อือหือเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะต้องถ่ายขึ้นปกคลิป สวยๆ อย่าเพิ่งร่วงนะจ๊ะ เด็ดออกก่อน เอาขึ้นปกคลิปแป๊บหนึ่งนี่ เด็ดชมจันทร์มาด้วยให้รู้ว่าเป็นต้นชมจันทร์ ตกแต่งหน่อยสิโหน่าจะแบบบานๆหน่อยนี่ อืม อ่ะ ขึ้นปกคลิปจะได้รู้ว่า นี่ไงต้นชมจันทร์เป็นอย่างนี้ ดอกชมจันทร์ก็เป็นแบบนี้ตุ่มๆนี่ยังตุ่มๆนี่ยังเป็นตุ่มๆบตุ่มบบาน ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหาน มีทั้งบัวตูมบัวบาน ดอกใบไว้ก้านงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ ไปละ นี่เดี๋ยวเราก็ถ่ายแบบ ตึก โอเค นี่แค่นี้แหละ อย่าลืมนะจ๊ะ ชมจันทร์กินดีมีประโยชน์ ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ แค่นี้นะ